สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้การเลี้ยงวัวที่บ้านอะไรคะ
บ้านสวน
โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
คือที่ที่เรานะคะจะมาสัมภาษณ์คนเลี้ยงวัวกันนะคะ เดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ เราจะพาไปฟังเพลง
วัวเนี่ยก็จะมีสองสีนะคะ ก็คือสีขาวก็สีส้มๆ แต่ไม่รู้พันธุ์อะไร เราจะไป ตามล่าหาเจ้าของวัวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะมีการ เปิดเพลงให้วัวฟัง
แก้วตามันขาดใจอ้าย เบิ่งแล้วใจสั่น แต่งงานแล้วแห่งผู้งาม อยู่ให้ใจอ้ายคิดน้ำอยู่คนยามยามเจ้ายิ้ม ให้
บรรยากาศค่อนข้างดี
เป้าหมายมานาน
เราเห็นแล้วค่ะเจ้าของวัว
เป็นแฟนกันก่อนเขาแย่งไป เห็นเจ้างามขึ้นเท่าใด
นี่นะคะ ก็เมมสิบ่เต็มก่อนสิบ่เนาะ เอาไม่อย่างนั้นนะเอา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 น้อยๆนั่นนะ
เดี๋ยวมันกำลังมองกันอยู่ มันรอหรือเปล่าให้เขาได้เหยียบ แข็งเกินอะ
เออ
แล้วก็ผูกไว้ใหม่ดีกว่า นี่นะคะก็คือบรรยากาศนะคะที่เราเนี่ยเอาวัวมาเลี้ยงก็คือให้มันกินหญ้าตามทุ่งนานะคะเพราะว่าวัวเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเนาะ นี่นะคะตอนนี้กำลัง รอให้มัน featuring กันอยู่แต่มันไม่ featuring กันสักทีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์คนเลี้ยงวัวกันนะคะว่าเขาเนี่ยใช้หลักการในการเลี้ยงวัวยังไงไปตามมาเลยค่ะตามมาเลย นี่แต่เมื่อกี้เสียงงูงูอยู่นะ ค่ะและนี่นะคะก็คือคนที่เราจะมาสัมภาษณ์นะคะการเลี้ยงวัวในวันนี้นะคะเอ่ออยากสัมภาษณ์ว่าคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ไม่ไป ชื่อจารุวรรณนาคสิทธิ์ค่ะ
อ่า เอ่อหนูอยากถามว่าการลงทุนในการเลี้ยงวัวเนี่ยเราใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่
เอ่ออยู่ที่ต้นทุนการ ซื้อวัว
อืมการซื้อ
อืมใช่
การซื้อ
ซื้อวัว
ค่ะ ถ้าเราซื้อ
เอ่อ
ซื้อตอนนี้จะถูก แต่ว่าแม่ซื้อตอนประมาณปีหกสามช่วงปีหกสามจะแพง
อืม
อย่างเช่นตัวตัวไหนเนาะตัวทางนู้นน่ะแม่ซื้อมาน่ะกับแม่กับลูกมันน่ะหกหมื่นบาท
อืม โอ
เหมือนวัววัวตัวที่เอาลงจากรถเมื่อกี้เอามาใหม่น่ะตัวนั้นน่ะตอนนั้นซื้ออยู่ที่
สองตั้ว
เก้าหมื่นห้าพันบาท
ว้าว
อืม
ค่าขนย้ายอีกห้าร้อยบาทใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้น่ะจะถูกวัวประมาณวัวช่วงนี้จะอยู่ที่ตัวละประมาณหนึ่งหมื่นถึงหนึ่ง
เกับแสนเลย
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
อืม
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดวัวลงราคา ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีต้นทุนการปลูกหญ้าเห็นไหม
อืมหญ้าก็ต้องให้เขากินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะตัดอย่างน้อยวันหนึ่งสองตะกร้าต่อตัว
อืม
ต่อตัว
เช้าเย็น
โอเคค่ะแล้วก็ การเลือกสถานที่ในการเลี้ยงวัวเนี่ยเราเลือกยังไงคะ
เราก็ดูตรงที่ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่ ไม่เป็นน้ำเกินไปเพราะวัวจะไม่ชอบน้ำเกินไป
ค่ะ
วัวกับควายจะไม่เหมือนกันวัวจะชอบแห้งชื้น
อืม แห้งๆเนาะ
ใช่ไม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 ่น้ำเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ คำถามต่อไปเลยค่ะ
อ่า หลักการสำคัญในการเลี้ยงสัตว์แบบเลี้ยงวัวค่ะ
ค่ะ
หลักการคือยังไงคะ
คือคือคือยังไงคะคือหลักการน่ะเหรอลูกแบบว่าหนึ่งอาหารต้องเพียงพออ่า
ค่ะ
แล้วก็มีการให้อาหารเสริมดูแล แต่ว่า
ให้เขาอ้วนพี
ให้ ใช
ให้เขาอ้วน
นะคะอืม
่แล้วก็ให้วัควัคซีนเสริม
อืม
วัคซีนนี่ก็คืออาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนคะ
อย่างน้อยหกเดือนค่ะ
อ๋อหกเดือน
หกเดือนต่อหนึ่งครั้ง แต่แต่ของเราจะเลี้ยงแบบเปิดจะไม่เลี้ยงแบบแบบในคอกใช่ค่ะของเราจะประมาณว่าตอนเช้าออกมากินหญ้าตอนเย็นเก็บเข้าคอก จะไม่จะไม่ใช่แบบเลี้ยงเลี้ยงยืนเลี้ยงอยู่ในคอกที่แบบว่า
อืม
ให้ให้อาหารอยู่แค่ในนั้น
ค่ะได้ก็ได้
โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ที่ก็คือเป็นแบบไหนคะเป็นโรงเรือน
อ่า
โรงโรงเรือนของแม่เป็นแบบเปิดค่ะ
อืมก็คือปล่อยออกมาเลี้ยงข้างนอกเลยไม่ได้ไว้ในคอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีคอกให้อยู่ให้นอนเฉพาะตอนกลางคืน
อืม
แล้วก็บางที บางอย่างอย่างช่วงถ้าถ้าถ้าช่วงไหนที่เรามีธุระอย่างแม่ทำงานด้วยเลี้ยงสัตว์ไปด้วยอย่างนี้เราก็ไม่ไม่ปล่อยออกมาเราก็เอาอาหารเข้าไปให้กินในนั้นคือเอาเน้นเป็นหญ้าเป็นลำอาหารเสริมบ้างนิดหน่อย
มีอาหารเสริมด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
การตลาดของการเลี้ยงวัวล่ะคะการตลาด
การตลาดช่วงนี้
ได้ขายไหมคะ
อ๋อช่วงช่วงนี้การตลาดไม่ไม่ค่อยดีค่ะช่วงนี้นะมันเลี้ยงวัวนี่มันจะเป็นช่วงเป็นช่วงช่วงนี้นะ ประมาณสามปีมาแล้ววัวมันจะลงราคาวัวมันจะไม่ไม่เป็นราคาค่ะอย่างแม่ตอนนี้ที่เลี้ยงไว้เยอะๆไม่ใช่อะไรนะขายไม่ได้
อืม
เพราะว่าต้นทุนใช่ค่ะเพราะต้นทุนตอนซื้อมาเราซื้อมาในราคาสูงแม่เลี้ยงวัวประมาณปีหกสาม
ราคาลงแล้ว
ตอนนี้ปีหกเก้า ประมาณหกปี ช่วงแรกๆที่แม่แม่เลี้ยงซื้อมาเลี้ยงออกลูกอย่างเงี้ยได้ลูกมาแล้วก็จะขายขายลูกช่วงแรกๆน่ะถ้าเราขุนประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีมันจะขายได้ประมาณสองหมื่นบาทต่อตัวแต่ช่วงนี้แม่พันธุ์ใหญ่แค่ไหนก็จะได้สูงสุดแค่ประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาท
อืม
คือ ราคามัน ลดลง เราก็ชะลอการขายก็คือเลี้ยงเลี้ยงให้มันขยายพันธุ์ไว้รอตลาดขึ้นราคาเราถึงจะปล่อยขายอีกทีนึงค่ะ
ค่ะแล้วนี่เราถามว่าการซื้อขายวัวเนี่ยมันเกี่ยวกับขนาดตัวไหมคะตัวอ้วนตัวผอมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับขนาดวัวขนาดน้ำหนักวัวแต่อีกจุดหนึ่งคือพ่อค้าคนกลาง
อืมเขารับซื้อแพงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ถ้าพ่อค้าคนกลางกดราคาเราวัวอ้วนแค่ไหน เขาก็จะให้แค่หนึ่งหมื่นกว่าบาท มันคือแบบที่บางคนก็แค่หนึ่งหมื่นสองพันบาท อยู่ที่พ่อค้าคนกลางที่มาซื้อเราเพราะว่าเราไม่ได้เอาวัวไปปล่อยตลาดโดยตรงมันจะมีพ่อค้าคนกลางมาขอซื้อเราอีกทีนึงแล้วเขาก็ไปเปิดตลาดวัวอีกทีนึงอย่างนี้ค่ะแต่ว่าการขายก็อยู่ที่วัวอ้วนวัวเนื้อเอ่อวัวเนื้อดูที่เนื้อมัน
อื ม
ถ้าวัวตัวไหนผอมๆหน่อยพ่อค้าก็จะกดราคาเราแต่ถ้าตัวไหนอ้วนเขาก็จะให้ราคาเราดีขึ้นหน่อย
อืม ถ้าขายประมาณตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้พ่อค้ามาให้แม่ล่าสุด เดือนธันวาคม เมื่อกี้ให้แค่หมื่นเดียว ตัวนี้
อืม
ราคาตัวนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท ตัวนั้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทอะตัวแดงๆลายๆตัวนั้นอะ เพราะ แม่เคยบอกว่าสองตัวเนี้ย ราคาสองตัวเนี้ย ตัวนี้คือวัวสาว
อ่า
วัวสาวที่เนื้อดีที่สุดแล้ว คือคือวัวอ้วนส่วนมากพ่อค้าจะมามาซื้อวัวสาววัวที่ยังไม่ผสมพันธุ์วัวที่ยังไม่เคยคลอดลูก เขาจะเรียกวัวสาว เนี่ยวัวประเภทนี้น่ะ จะราคาสูงถ้าถ้าราคาตลาดวัววัวปกติที่ไม่ใช่ช่วงลดราคาแบบนี้ แม่ขอเขาสามหมื่นเขาบอกว่าสองตัวนี้ให้ได้แค่สองหมื่นสองหมื่นสองพันถือว่าสูงที่สุดแล้ว
อืม
คือตกประมาณตัวหนึ่งหนึ่งหมื่นตัวนั้นหมื่นสอง ค่ะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ขายไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าราคามันลดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะในการเลี้ยงวัวการซื้อวัวแล้วก็หลักการการเลี้ยงเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้พวกหนูสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะก็ วันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะพวกเราก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ทางไปคอกวัวของเรานะคะ ซึ่งที่บ้านก็จะไม่ได้เลี้ยงแค่วัวนะคะ ก็จะมี เลี้ยงไก่นะคะ เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงหมูป่านะคะ หมูป่า ชื่อว่าน้องลำยองนะคะ ทำไมถึงชื่อลำยองมีที่มาที่ไปนะคะ เคยดูทองเนื้อเก้าไหมคะคุณแม่ ทองเนื้อเก้าเนี่ย คือคุณแม่ลำยองเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีลูกดกนะคะ เราอยากได้ลูกดกเหมือนแม่ลำยอง เราก็เลยตั้งชื่อหมูอุดอุดแล้วว่าลำยองนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ คอกของเรานะคะ นี่ลำยองเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะคะ ซึ่งลำยองเราก็ ซื้อมาในราคา กี่บาทนะลืม นี่นะคะลำยอง ลำยองเป็นหมูป่านะคะ ออกลูกแล้วหนึ่งครั้งนะคะได้ ไม่แน่ใจว่าเก้าหรือสิบสองตัวนะคะ แต่ว่าขายหมดแล้วนะคะ
เป็นยัง
ซึ่งลำยองเนี่ยเราก็จะให้อาหารเขาเป็นลำ นะคะ เป็นลำผสมน้ำถ้าไม่ผสมน้ำนางไม่กินนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
ลำยอง
นะคะ อันนี้นางหิวนะคะ นี่ก็จะเป็นคอก ของลำยองนะคะอันนี้ก็จะเป็นคอกวัวนะคะ แล้วก็จะมีไก่ด้วยนะคะ ตรงนี้ ซึ่งไก่ก็เราก็จะขายเป็นตัวนะคะ ไก่เราก็ขายที่ตัวละ ขายเป็นกิโลค่ะ มาแล้วแต่ช่วงนะคะ ขายไก่ แต่ขายหมูเนี่ย ลูกเขาออกมาได้ ได้สักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ แล้วก็ขายได้แล้วนะคะ ตัวละห้าร้อยบาท นะคะ ไก่ก็แล้วแต่ว่าเขาจะรับซื้อเท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนส่วนมากแล้วก็กิโลละร้อยยี่สิบนะคะ ไม่ไม่เคยเกินนี้นะคะ แล้วก็จะมี อันนั้นจะเป็นบ่อน้ำข้างหลังนะคะ ก็จะมีเลี้ยงกุ้งนะคะ เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ ก็จะมีเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะคะ กุ้งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มันไป มันไป อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เนี่ยกุ้งฝอย
นั่นแหละค่ะ กุ้งฝอย แต่ว่าวิธีการเก็บเขาเก็บยังไงนะคะ เขาก็จะ
เอาสะดุ้ง
เออ เขาก็จะตึกสะดุ้ง เขาก็จะใส่ ใส่อะไรของสักอย่างของเขานะคะ ใส่เหยื่อแล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วก็เอาไปขาย
อ๋อฉันเคยใส่ มันจะเป็นเหมือนอันนั้นนะ
สะดุ้ง
ไม่ใช่สะดุ้งเขาเอาอย่างวะ
แหยง
บอ
กระด้ง
มันจะเป็นคล้ายๆแบบขวดน้ำใช่ไหมแล้วเขาจะเอากระใส่พวกห้ำอะไรเข้าไปข้างใน
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
เขาจะย้อนไล่แล้วกุ้งได้ที่เขามา
แต่เขาเรียกว่าอะไรนั่นน่ะสิ
ไม่รู้น่าสิ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะ
เขาก็จะมีปลานะคะ ปลาแล้วก็จะไปตกเอานะคะ ก็ถือว่าเป็นวิธีการแบบเศรษฐกิจพอเพียง เกือบเกือบกึ่งกึ่งๆนะคะ ทุกอย่างอยู่ด้วยกันนะคะ บ้านสามสิบอีกเจ็ดสิบเป็นสวนเป็นบ่อน้ำนะคะ เป็นแหล่งน้ำไปอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็เอาไว้ให้วัวกินด้วยนะคะ เวลาเราก็จะพาวัวเดินลัดมาจากทางนี้นะคะ ก็จะลัดจากนามาเข้าคอก แล้วก็จะมีการแวะกินน้ำนะคะ นี่นะคะ
อันนี้ลึกไหม
เป็น feel เหมือน
ลึกไหมเหรอคะ ก็สามสี่เมตรค่ะ ลองเดินลงไปดูได้นะคะ ถ้าสมมติถ้ามันเป็นช่วงที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ฝนตกช่วงหน้าฝนนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่สามารถลงมาได้ เพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหนองน้ำของเรา
แล้วขึ้นไปตรงนั้นได้ไหม
อืมมันเป็นหอยตอนน้ำท่วม
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสวนยางนะคะ สวนยางเราก็จะมีปล่อยวัวเลี้ยงบ้างนะคะ เป็นแบบธรรมชาติ <laughs> เอามาอะไรคะเนี่ย อะไรคะเนี่ย
หอยโคตรธรรมชาติจริงเลย
นี่นะคะ ก็นี้ก็จะเป็นเราเลี้ยงสัตว์แบบธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รอบข้างก็จะเป็นธรรมชาติหมดเลย นี่นะคะ ซึ่งข้างบนนั้นก็จะเป็นบ้าน
รู้สึกว่าหอยเชอรี่เยอะอยู่นะคะเนี่ย
อืมแบบหอยแบบ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
แต่ว่าช่วงนี้มัน
อืม
มันไม่ใช่หน้าฝนนะคะ มันก็จะดินก็จะแตกแห้งแล้งบ้าง
เนี่ยแห้ง
ใครที่อยากเก็บซากฟอสซิลนะคะมาที่นี่ได้นะคะเยอะมาก
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
อืม บ่ค่อยเห็นหอยใหญ่ขนาด
เขาเรียกว่าอะไร เป็นโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ของที่บ้านนะคะ เป็นแบบเปิดแบบธรรมชาติแบบจัดทำขึ้นมาเองนะคะ ค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอ่าสัมภาษณ์นะคะผู้เลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะเป็นแม่ของภัคจิราเองนะคะ แล้วก็เราก็พาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง สาม คนก็จะมีภัคจิราค่ะ
ยอพาค่ะ
กมลชนกค่ะ พวกเราทั้ง สาม คนก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ